คุณเคยมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันหรือเปล่าคะ
เคยครับแต่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพิดาสันกูลค่ะ
ดิฉันนางสาวสุชาวดี พัฒนพงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาพรแปะไส้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเป็นตัวแทนจากโครงการป้องกันโรครักในวัยเรียนค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาพลเมืองโลกสำหรับโครงการของพวกเรานะคะ ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมาเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการป้องกันโรคการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนค่ะ เป็นการสื่อถึงปัญหาของโรค วิธีการป้องกันและวิธีการรักษาอย่างไรไม่ให้เป็นโรคค่ะ
ค่ะสาเหตุหลักๆนะคะที่เราจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเราได้เห็นผลกระทบของโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะคะจะเกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มนักศึกษานะคะ ที่มีเพศสัมพันธ์โดยการไม่ป้องกัน ดังนั้นการที่เราจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อส่งเสริมให้วัยรุ่นยุคใหม่นะคะ หันมาป้องกันการดูแลในเกี่ยวกับโรคเพศสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะเรามาทำความรู้จักกับโรคเอดส์นะคะ เอดส์คือภาวะภูมิคุ้มกันในร่างกายบกพร่องจนไม่สามารถจัดการกับกับเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้ทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย สาเหตุของโรคเอดส์คือการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ซึ่งเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแต่เดิมมาจากลิงชิมแปนซีในทวีปแอฟริกา โดยไวรัสชนิดนี้จะทำลายเม็ดเลือดขาวภายในร่างกาย ซึ่งมีหน้าที่จัดการกับเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติในระบบของร่างกายค่ะ
โดยอาการของการติดเชื้อ เอช ไอ วี จะแบ่งเป็นสามระยะ ระยะแรกผู้ป่วยจะยังไม่แสดงอาการมากนัก และยังมีอาการที่ไม่รุนแรง แต่เชื้ออาจจะแพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของร่างกายมากกว่าระยะอื่น ระยะต่อมาเป็นช่วงที่เชื้อ เอช ไอ วี ยังคงทำลายระบบภูมิคุ้มกันอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่แสดงอาการอย่างชัดเจน ซึ่งระยะนี้อาจจะกินเวลานานถึง สิบ ปี และช่วงสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี คือระยะเอดส์ โดยในระยะนี้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยจะเสียหายเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้เลย ทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ และอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ในทันทีค่ะ
เชื้อ เอช ไอ วี แพร่ติดต่อกันอย่างไร เชื้อ เอช ไอ วี นะคะ แพร่ติดต่อผ่านตัวกลางบางตัวเท่านั้น เช่น เลือด อสุจิ น้ำหล่อลื่นจากอวัยวะเพศชาย ของเหลวจากช่องคลอดหรือทางทวารหนักนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เราพบบ่อยนะคะ ของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คือการไม่สวมถุงยางอนามัย และการไม่รับประทานยาป้องกันก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งยังรวมไปถึงการใช้อุปกรณ์เข็มฉีดยา ร่วมกับผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยค่ะ
ส่วนสาเหตุอื่นของการติดเชื้อ เอช ไอ วี อาจพบได้บ้าง คือการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก ทั้งการติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ติดเชื้อระหว่างการคลอด หรือติดเชื้อระหว่างการให้นมบุตร รวมถึงหาก ผู้ที่ทำงานอยู่กับอุปกรณ์ที่อาจเปื้อนเชื้อ เอช ไอ วี เช่นอย่างของมีคมหรือเข็มฉีดยาก็อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสาเหตุบางประการที่ทำให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ แต่พบได้น้อยมาก เช่น การมีเพศสัมพันธ์ทางปาก การถูกผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี กัด หรือการสัมผัสเลือดหรือสิ่งปนเปื้อนเลือดของผู้ป่วยที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ขณะที่ร่างกายมีบาดแผล เป็นต้น ส่วนการจูบแบบเปิดปากหรือการรับประทานอาหาร ที่ผ่านการเคี้ยวจากผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีแผลหรือมีเลือดออกในบริเวณช่องปากค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ เชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ไม่ถูกส่งผ่านทางน้ำตา น้ำลาย เหงื่อ น้ำ สัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งการถูกยุงกัดนะคะ หรือว่าการสัมผัสผู้ป่วย การใช้ห้องน้ำ การใช้อากาศร่วมกับผู้ป่วยนะคะ ไม่ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อได้แต่อย่างใดค่ะ
ค่ะเราจะมีการป้องกันโรคเอดส์ได้อย่างไร การป้องกันโรคเอดส์นั้นสามารถทำได้โดยการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เป็นสาเหตุ ของโรคด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ค่ะ
ใช้ถุงยางอนามัย ปัจจุบันมีถุงยางอนามัยที่มี ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ โดยใช้ป้องกันได้ทั้งการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด ทวารหนัก หรือช่องปาก นอกจากนี้การใช้สารหล่อลื่นร่วมกันกับถุงยางอนามัย อาจจะช่วยป้องกันถุงยางอนามัยฉีกขาด และช่วยลดความเสี่ยงต่อการฉีกขาดของช่องคลอด ทวารหนัก และช่องปาก ที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้อีกด้วย แต่ควรเลือกสารหล่อลื่นที่มีส่วนประกอบของน้ำแทนน้ำมัน เพราะว่าสารหลักสารหล่อลื่นที่ใช้น้ำมันอาจจะทำให้น้ำยาของถุงยางลดลง และจะทำให้ถุงยางฉีกขาดได้ง่ายค่ะ
ค่ะ การใช้ยาป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี หรือการใช้ยาต่อต้านเชื้อ เอช ไอ วี หรือ เพรพ นะคะ เป็นวิธีการช่วยป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี และการยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อ โดยการรับประทานยาชนิดนี้ตามระยะที่แพทย์กำหนดนะคะ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยลดการเสี่ยงต่อการการได้รับเชื้อจากการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยยับยั้งไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปสู่ละไปสู่ส่วนอื่นของร่างกายค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้เราขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและห่างไกลจากภัยโรคเพศสัมพันธ์กันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเคยมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันหรือเปล่าคะ
เคยครับแต่ว่า หลายเดือนมาแล้วครับ
แล้วคิดยังไงบ้างคะกับการที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันค่ะ
ครับเอ่อ ถ้าเราไปอยู่ในจุดนั้นนะครับแบบบางทีมันมีหลายปัจจัยที่แบบพาไปทั้งแบบอารมณ์สถานการณ์อะไรครับ แบบเราจะออกไป ซื้อแบบอุปกรณ์ป้องกันเช่นพวกถุงยางอะไรประมาณเนี้ยครับ มันก็ไม่ได้ครับในจุดนั้น เดี๋ยวอารมณ์มันเอ่อจะหมดไป
ค่ะ คุณคิดยังไงบ้างคะกับการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันก็จะมีโรคหลาย ๆ อย่างที่ตามมา ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รู้จักเขาดีพอ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็คือมีข่าวแบบที่แบบในวงในแบบประมาณว่าเนี่ยคนเนี้ยเป็นโรคนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับอีกคนนึงแล้วก็มันกลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าคนคนนั้นอ่ะมีเพศสัมพันธ์กับอีกคนนึงแล้วก็คนที่เป็นโรคอ่ะแล้วเขาก็ไปมีเพศสัมพันธ์ทำให้แบบโรคเนี้ยมันกระจายไป ซึ่งทำให้แบบมันควบคุมได้ยาก ถ้าเกิดว่าให้แนะนำก็คือให้ ป้องกันดีกว่าเพื่อแบบสุ่มเสี่ยงการเกิดโรค
ค่ะ คุณคิดยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันค่ะ
เออก็ รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับโรคติดต่อครับ ก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะมีโรคตามมาก็ได้เช่นเป็นโรคเอดส์หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รู้สึกว่า มันก็ควรป้องกันอยู่ดีครับ
แล้วคุณเคยไหมคะที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะคะ
เคยครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันค่ะ
ก็คือตอนนั้นมันเป็น อารมณ์ที่แบบพุ่งพล่านมันก็เลยแบบ ไม่ทันคิดหน้าคิดหลังอะไรจำพวกนี้ครับมันก็เลย ไม่ได้คิดถึงกลัวแต่ถ้าแบบถ้าอยู่ปกติอะมันมันจะคิดแต่พอถึงช่วงเวลานั้นมันก็จะ ไม่ได้คิดถึงอะไรพวกนี้
ค่ะ น้องเคยมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับเพราะว่าเราก็เป็นเพศที่สามเลยไม่คิดที่จะป้องกันอะไร
แล้วน้องกลัวไหมเวลาน้องมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะคะ
มันก็กลัวอยู่บ้างเพราะว่าผู้หญิงเราก็แบบ ไม่ไม่ได้รู้ทุกคนใช่ไหมว่าเอ่อเป็นแบบแบบมาแบบไหนอะไรแบบนี้แต่ก็เลือกครับที่จะมีกับใครสักคน
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เราพบผู้ป่วยรายแรก ในขณะนั้นเข้าใจว่าโรคเอดส์เป็นโรคที่พบกันในชายรักเพศเดียวกันเท่านั้น และไม่คิดว่าโรคเอดส์จะเข้ามาแพร่กระจายในคนทั่วไป มาตรการในการป้องกันและเผยแพร่ความรู้จึงเน้นกลุ่มเป้าหมาย คือชายรักเพศเดียวกันหรือกลุ่มเกย์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผู้ติดเชื้อเอดส์ในกลุ่มผู้ฉีดยาเสพติดมีเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยติดจากการใช้เข็มและหลอดฉีดยาร่วมกัน ในปีต่อมาพบผู้ติดเชื้อเอดส์ในกลุ่มผู้ที่ค้าบริการทางเพศสูงขึ้นตามลำดับ การติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จากเดิมที่เคยคิดว่าติดเฉพาะในชายรักเพศเดียวกัน กลับพบการติดเชื้อสูงในหญิงโสเภณี และชายชอบเที่ยวที่มาตรวจรักษาที่คลินิกกามโรค และนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พบทารกป่วยเป็นโรคเอดส์มากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ เพราะว่าได้รับเชื้อมาจากแม่ที่ติดเชื้อ ที่กรุงเทพมหานครมารดาที่มาฝากครรภ์ตรวจเลือดและพบว่าติดเชื้อนั้นมีร้อยละสอง ในจังหวัดทางภาคเหนือเช่นจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง พบว่ามีแม่ที่ติดเชื้อถึงร้อยละสิบ ทารกที่เกิดจากแม่ติดเชื้อประมาณหนึ่งในสี่ป่วยเป็นโรคเอดส์